เจมส์จิ จูเน่ชวนเปิดประสบการณ์ More Than Milk ในงาน World Milk Day จาก ซี พี เมจิ นวัตกรรมใหม่ที่มากกว่านมธรรมดา สองตัวแทนคนรุ่นใหม่เจมส์จิรายุและจูเน่เพลินพิชยา ชวนร่วมเปิดประสบการณ์ More Than Milk กับ ซี พี เมจิ ในงาน Meiji World Milk Day เพราะนมเป็นได้มากกว่านม ที่สามารถตอบได้ทุกโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมตอกย้ำภาพลักษณ์แบรนด์นมคุณภาพดีอย่าง ซี พี เมจิ ที่มุ่งนำนวัตกรรมจากญี่ปุ่น มาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นมและโยเกิร์ตรูปแบบใหม่ ที่ทั้งอร่อยมีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ เพื่อชวนทุกคนมาดื่มนมและโยเกิร์ตกัน เนื่องในโอกาสวันดื่มโลก จัดเต็มด้วยกิจกรรมแบบ innovative และความบันเทิงสุดพิเศษณแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอนภายในงานสองนักแสดงยังได้ร่วมชม showcase นวัตกรรมผลิตภัณฑ์นมจาก ซี พี เมจิ ถ่ายทอดการเดินทางของนมเมจิจากอดีตสู่อนาคต สะท้อนนวัตกรรมของ ซี พี เมจิ ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคตามความต้องการที่เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา และยังได้ร่วม ดี ไอ วาย สร้างสรรค์นมรสชาติเฉพาะของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร พร้อมแชร์ออกไปในโลกออนไลน์เป็นที่ระลึก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่เปิดให้ผู้เข้าร่วมงาน ได้มาสัมผัสความอร่อยที่ดีต่อสุขภาพ ผ่านการออกแบบเมนูจากนม ซี พี เมจิในสไตล์ของตัวเอง พร้อมขนผลิตภัณฑ์มาให้ทุกคนได้สัมผัสและทดลองกันแบบจุใจ เพราะ ซี พี เมจิอยากมีส่วนร่วมให้คนไทย หันมาบริโภคนมและโยเกิร์ตกันมากขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีจึงอยากให้ทุกคนได้เห็นว่านมเป็นไปได้มากกว่านม และในอนาคตก็จะมุ่งมั่นใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคต่อไปค่ะ
ได้ใช่ไหมแม่ขอขยับตรงนี้หน่อยนะ
มาแล้วนะทุกคนรอไหม อ่ะในฐานะที่จะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ครับ
ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานเอ่อที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าเป็น Meiji World Milk Day ก็ เรียกว่า มามาก่อนเพราะว่าทุกๆวันที่หนึ่งเนี่ยครับเราก็จะมีเอ่อวัน World Milk Day หรือว่าวันดื่มนมโลกนะครับผมที่อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเอ่อดื่มผลิตภัณฑ์ที่มาจากนม ซึ่งแน่นอนว่าของผมเนี่ยก็อยู่ในส่วนของเมจิบัลแกเรียซึ่งเป็นโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนั่นเอง
ขึ้นร้องเพลงแล้วก็ได้มาร่วมแจมกับจูเน่ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ วันนี้ก็ได้มาขึ้นร้องเพลงด้วย แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมเยอะมากมายเลยนะครับบนเวทีวันนี้ที่เราได้รับความรู้เยอะมากๆเลยที่ว่าเมจิเรามีแบบว่าเอ่อมีแบบ มี product หลายสิ่งหลายอย่างมาก แล้วก็มีนวัตกรรม แล้วก็พยายามคิดค้นเพื่อที่จะให้ให้กับผู้บริโภคเนี่ยในสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็วันนี้มาร้องเพลงด้วยร้องเพลงเดี่ยว แล้วก็มาร้องเพลงกับจูเน่วันนี้ได้มาร้องเพลงกับจูเน่ด้วยครับ
เออเป็นไง
การ
น่ารักมาก
การเป็นพรีเซนเตอร์มายาวนานถึงสิบสองปีกับบ้านนี้
ครับ อ๋อใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่าเมจิบัลแกเรียเนี่ยผมมีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่ตั้งแต่ day one แล้วกันพูดอย่างนี้ครับตั้งแต่ day one ที่ที่เรา launch product กัน แล้วก็ตอนนี้ก็ ปีนี้ครบรอบ สิบสอง ปีเรียบร้อยแล้ว
เรามีอะไรมัดใจที่เขาแบบไม่ไปไหนเลย
เอ่ออันนี้ไม่ชัวร์เลยครับ อาจจะต้องถามทางลูกค้าแต่ว่าเอ่อเราอยากจะ represent แหละ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าว่าการการทานโยเกิร์ตเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราโดยมวลรวมเนี่ยคือมันดีจริงๆ
เขาบอกว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยที่จะชอบดื่มนมมันมีอะไรสิ่งเยอะแยะมากมายเราจะมีแบบว่าชวนชวนน้องๆไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากชวนยังไงบ้างเหรอคือจริงๆแล้วผมว่านมเป็นเป็นเป็นส่วนประกอบหนึ่งแหละครับที่ที่มีสารอาหารที่ดีอยู่ในนั้น ซึ่งสมัยนี้เนี่ยทางผู้ผลิตอ่ะคือเขาก็ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะที่จะให้เราสามารถเลือกกินได้ว่าใครไม่ชอบอะไรใครชอบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่าเราก็พยายามคิดค้นมาแบบให้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ดีที่สุด ให้ทุกคนก็ลองลองผมว่าลองเปิดใจสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้ลองดูว่าเออจริงๆแล้วมันมีสารอาหารที่แบบจำเป็นอยู่สำหรับร่างกาย
ฟังหน่อยก็ได้ครับเพราะมีรสชาติใหม่เกิดขึ้นเลยในฐานะพรีเซนเตอร์ยาวนานถึงสิบสองปีนะ
ครับผมถ้าเกิดว่าของผมก็จะฝากในส่วนของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับที่มีจุลินทรีย์ ดี อาร์ บี แปดสิบเอ็ดนะครับมีรสใหม่นะครับก็คือเซตโยเกิร์ต and fruit แต่ว่าเป็นรสส้มยูสุนั่นเองครับที่ผสมเกล็ดส้มด้วยครับก็เป็นโยเกิร์ตเนื้อเนียนนุ่มแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นชั้นผลไม้
คุณเจมส์ช่วงนี้เหมือนจะแบบ ทำงานแน่นอยู่เนาะเดี๋ยวออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็นิดหน่อยครับช่วงนี้ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่านิดหน่อยครับ
นิดหน่อยแต่ว่าเหมือนมัน ทำไมอะ
กำลังคิดอยู่นิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ครับ
กลาง
กลาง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 
ๆ
ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ค่ะเพราะว่า จริงๆเป็นแฟนคลับของผลิตภัณฑ์ของเมจิอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อที่บ้านด้วยค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มา มาร่วมงาน แล้วก็เขามีนวัตกรรมใหม่ๆ เยอะเนาะแบบเทียมิวเอยอะไรเอยแล้วก็มีเมนูที่เขาสร้างสรรค์มาหลากหลาย ก็รู้สึกว้าวไปด้วยค่ะ
ก็ถือว่าสามารถแปรรูปได้สำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มแต่ว่าก็เอามาทำดัดตรงดัดแปลงได้เลยใช่ไหม
จริงใช่เมื่อกี้ที่เขาทำโมจิอะไรสักอย่างก็แบบ ได้ลองชิมด้วยแล้วดีใจมากที่ได้ชิมเพราะว่าดูแล้วก็แบบโหอยากลองกินว่ามันจะเป็นยังไง แล้วพอได้ลองอ่ะคือในมุมของเนี่ยนะเนี่ยชอบเอ่อชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมอยู่แล้วนะก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยยังรู้สึกว้าวเลยว่าเฮ้ยอันนี้คือทำมาจากจากนมจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบกลิ่นมัน มันมันมีความหอมละมุนแต่ว่ามันไม่ได้มี texture ความเป็นนมไม่ได้หน้าตาเหมือนนมมันแบบใสกิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ว้าวมากๆเลยอ่ะทุกคนสำหรับดูนะ หลายคนเขาอาจจะอัปเดตเทรนด์นี้กันไปนานแล้วอะไรเงี้ยใครที่ยังไม่เคยลองก็ มาลองกันได้นะคะที่สยามพารากอนนะคะ
ครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมร้องเพลงแล้วก็มาแบบเขาเรียกว่าทำอะไรกิจกรรมกับแฟนคลับกับพี่เจมส์จิด้วยเป็นยังไงบ้างครับเห็นบอกว่าบนเวทีบอกว่าตื่นเต้น
ค่ะ ใช่ไปย้อนดูได้เลยว่าจูเน่ร้องเพลงรับงานร้องเพลงทั้งหมดกี่งาน
ทำไม อ๋อตื่นเต้นที่แบบได้กลับมาจับไมค์ร้องเพลงเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือผมคิดว่าล่าสุดน่าจะสองปีแล้วมั้งคะที่ที่ที่ร้องในงาน
เป็นไอดอล
ไม่แต่อันนั้นเป็นเหมือนน่าจะเป็นงานตอนแบบ King Power หรืออะไรสักอย่างเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็เหมือนเป็นกึ่งกึ่งโชว์
<laughs> เออ
perform โชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับเลยจริงๆ
ครับ
เป็นคนแบบ ค่อนข้างจะเขินนิดนึงเวลาจะแบบว่าร้องต่อหน้าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่วันนี้ก็ไม่ได้ร้องคนเดียวก็มีพี่เจมมาร้องด้วยค่ะพี่เจมก็น่ารักมากพี่เจมคืออยู่ข้างหลังก็แบบจูเน่เก่งมากจูเน่สวยมาก
เออ
<laughs> ก็แบบฉีดยาเต็มที่มากๆก็ขอบคุณพี่เจมมากค่ะ
วันอาทิตย์เป็นวันดื่มนมโลกหนูอยากจะฝากเชิญชวนเด็กๆหรือน้องๆหนูๆยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ เนื่องในโอกาส World Milk Day นะคะก็รู้สึกว่า เออ ได้ไม่แน่ใจได้คิดว่าน่าจะมีทั้งคนที่ชอบดื่มแล้วก็ไม่ดื่มเนาะได้คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้แบบคุณประโยชน์ของการดื่มนมอยู่แล้วว่ามันช่วยเพิ่มเรื่องแคลเซียมโปรตีนวิตามินดี บี สิบสองและอื่นๆอีกมากมายนะคะ คืออย่างตัวได้เองอ่ะบางทีพอเราโตขึ้นอ่ะนมมันดูเหมือนเป็นแบบภาพจำของการที่แบบว่าเราเป็นเด็กเราต้องดื่มนมโตมาเราอาจจะดื่มน้อยลงหรือ หรือเราต้องเลี่ยงมันเพราะว่าระบบย่อยเราทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิมเนาะได้คิดว่าแบบ รู้สึกว่า หลายๆผลิตภัณฑ์ตอนนี้ค่ะที่อยู่ในตลาดมันก็มีทางเลือกให้เรามากขึ้นของแบบผู้บริโภคที่หลากหลายเนาะแบบร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันได้คิดว่าก็ลองลองฟังเสียงร่างกายตัวเองดีๆค่ะว่าเราแบบเหมาะกับการดื่มนมประเภทไหน เอ่อลองอยากจะเชิญชวนมาลองนมรูปแบบใหม่ๆของทางเมจิด้วยเหมือนกันนะคะก็ยังไงในวันนมโลกนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ